วีเนียร์เนี่ยจำนวนซี่ในการทำเนี่ยขึ้นอยู่แล้วแต่เคสนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัญหาที่ตัวคนไข้เดินเข้ามาหาหมอเนาะว่าความต้องการก็คืออะไรหมอจะยกตัวอย่างสองกรณีแล้วกันกรณีแรกก็คือกรณีที่ทำวีเนียร์ไม่กี่ซี่ทำซี่หรือสองซี่นะครับกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นในกรณีที่ตัวคนไข้เองฟันน่ะโดยรวมแล้วเวลายิ้มมาฟันไม่ได้มีปัญหาการเรียงตัวของฟันดี สีเนื้อฟันโอเค นะครับอาจจะมีปัญหาแค่เฉพาะซี่อย่างเช่นฟันหน้าซี่หนึ่งหรือสองซี่นะครับเราแก้โดยการทำวีเนียร์ ได้แค่ซี่สองซี่นั้นก็พอเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำวีเนียร์แบบนี้คอนเซ็ปต์ก็คือว่าเราจะทำวีเนียร์ให้สีใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติรูปร่างล้อเลียนกับฟันธรรมชาติสีล้อเลียนกับฟันธรรมชาติการเรียงตัวล้อเลียนกับฟันธรรมชาติอันนี้กรณีแรกนะกรณีที่ทำไม่กี่ซี่นะอีกกรณีที่สองนะอีกกรณีกรณีที่สองก็คือว่าคนไข้ต้องการเปลี่ยนรอยยิ้มทั้งหมดเปลี่ยนรอยยิ้มทั้งหมดก็คือแสดงว่าคุณต้องการรูปร่างฟันใหม่ยาวขึ้นบางลงเรียวขึ้นนะฮะสองคือคุณต้องการเปลี่ยนสีฟันสีฟันอยากได้ขาวขึ้นแค่ไหนขาวเท่านี้ขาวเท่าเบอร์นี้อ่าคือเปลี่ยนการเรียงตัวของฟันเพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณต้องการเปลี่ยนทั้งสามอย่างแบบนี้อันนี้คุณจำเป็นต้องทำวีเนียร์หลายซี่เพราะอะไรเพราะการทำวีเนียร์หลายซี่เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยแล้วเราจะทำจำนวนซี่เท่าไหร่ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าเวลาคุณยิ้มเนี่ยคุณยิ้มเห็นถึงฟันลึกสุดคือซี่ไหน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีถึงแค่ซี่เขี้ยวหรือไม่ก็ซี่ฟันกรามน้อยซี่ที่หนึ่งนะครับถ้าถึงซี่เขี้ยวถ้าคุณรอยยิ้มคุณยิ้มเขี้ยวถึงเข็นเขี้ยวถึงเขี้ยวเขาทำแค่เขี้ยวถึงเขี้ยวก็ประมาณหกซี่ แต่ถ้าคุณยิ้มกว้างหน่อยลึกหน่อยก็ยิ้มถึงฟันกรามน้อยคุณหมอก็จะทำให้คุณแปดซี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ในกรณีหนึ่งกรณีสองเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงวิธีการวางแผนการรักษาก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง